ร่างกายเนื้อ หรือร่างกายทางกายภาพของพวกคุณ ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ห่อหุ้มแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็คือจิตวิญญาณที่เป็นแก่นแท้ของพวกคุณเอาไว้ ในขณะที่พวกคุณกำลังทำการเปลี่ยนรูปแบบ และแปลงสภาพของพลังงานที่หนาแน่นทึบตัน และมีคลื่นความถี่ที่ต่ำอยู่นี้ เช่น พลังงานของความเกลียด ความกลัว ความมีอคติ ความโลภ การชอบบงการ การควบคุมผู้อื่น และการใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ เป็นต้น ร่างกายเนื้อของพวกคุณถูกออกแบบมาอย่างน่าพิศวง มันถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถฟื้นฟู และสร้างเซลล์ เนื้อเยื่อ กระดูกขึ้นมาใหม่เอง ได้ตลอดเวลา มันถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถเยียวยารักษาตัวเองได้ มันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือวิญญาณของพวกคุณ ในขณะที่วิญญาณของพวกคุณได้บรรลุภารกิจที่มันได้เลือกที่จะลงมาทำแล้วนั้น มันถูกออกแบบมาเพื่อให้พวกคุณใช้เพื่อร่วมเล่นอยู่ในโฮโลแกรมแห่งนี้ ในขณะที่อยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ดังนั้นเป้าหมายของพวกเราก็คือ การช่วยให้พวกคุณจดจำตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ในฐานะที่เป็นมนุษย์แห่งดวงดาวหลากมิติให้ได้ พวกคุณมีตัวรับสัญญาณ และมีการเชื่อมต่ออยู่กับกาแล็กซี่ และอยู่กับมิติทุกๆมิติ และอยู่กับกาลเวลาทุกๆกาลเวลาภายในตัวเองอยู่แล้ว พวกคุณมาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาเปลี่ยนรูปแบบของพลังงาน โดยใช้ประตูมิติที่อยู่ภายในหัวใจของพวกคุณเอง เพราะว่าณที่ตรงนั้นมันคือหม้อแปลงพลังงานอันยอดเยี่ยม พวกคุณคือมนุษย์แห่งดวงดาว และเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติ และเป็นหม้อแปลงพลังงานอันหนึ่ง เมื่อใดที่พวกคุณสามารถจดจำพลังอำนาจที่แท้จริงของตัวเองได้แล้ว พวกคุณก็จะแผ่คลื่นความถี่ และความสั่นสะเทือนของตัวเองออกไป รวมกับของคนอื่นๆ ที่มีจิตใจคล้ายๆกัน เพื่อยกระดับคลื่นความสั่นสะเทือนของแมทริกซ์ของโลกให้สูงขึ้น เมื่อใดที่ภายในหัวใจของพวกคุณ สั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ของความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกชื่นชมยินดี อย่างแน่วแน่แล้ว คลื่นความถี่เหล่านี้ มันก็จะแผ่ออกมาสู่ภายนอก แล้วเข้าไปสู่แมทริกซ์ของโลก และเข้าไปสู่กาแล็กซี่ต่อไป แล้วคลื่นความถี่เหล่านี้ มันก็จะเริ่มก่อตัวมากขึ้น คือมันจะเริ่มเพิ่มขนาดและจำนวนของหน่วยที่สั่นสะเทือนมากขึ้น เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับส้อมเสียง ที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ด้วยคลื่นความถี่ของความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี คือมันจะไปกระตุ้นให้ หรือไปเร้าให้คนอื่นๆ หันมาสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่อันเดียวกันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่แหละคืองานรับใช้โลกและมวลหมู่มนุษยชาติของพวกคุณล่ะ นี่แหละคือการทำหน้าที่เป็นตัวแปลงพลังงานของพวกคุณล่ะ วงเล็บนะคะ ปลอ ส้อมเสียงใดๆ เมื่อถูกเคาะให้สั่นสะเทือนแล้ว และเมื่อนำไปไว้ใกล้ๆกับส้อมเสียงอันอื่นๆแล้ว มันก็จะเหนี่ยวนำให้หรือกระตุ้นให้ส้อมเสียงอันอื่นๆ สั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่อันเดียวกันนั้นตามไปด้วย จากผู้แปลค่ะ